มองในมุมโลกสวย
ฮะ
ผมมองว่าปี 2025 เนี่ยจะเป็นปีที่มีพลังงานทดแทนเยอะที่สุด เพราะว่ามันขึ้นเรื่อยๆ เฉยๆนะครับ
อ๋อ
2023 มีพลังงานทดแทนส่วนหนึ่งใช่ไหมครับ 24 ก็เพิ่มขึ้น
ครับ
25 ตอนนี้เนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นอีกสัดส่วนพลังงานทดแทนจะเพิ่มขึ้นอีกด้วย
อืม
demand
ครับ
green demand demand ทั้งจากลูกค้า demand ทั้งจากกฎหมายที่ policy ต่างๆ ที่มันผลักดันให้องค์กรเนี่ยต้องทำให้มัน
ต้องทำอะ
green มากยิ่งขึ้น ไม่งั้นขายของไม่ได้ลองนึกดูครับ
เออ เออ
เราโตมากับเรื่อง climate change ตอนที่เราโตแล้วระดับหนึ่งใช่ไหมครับ แต่รุ่นลูกเราเนี่ยเขาโตมากับเรื่อง climate change ตั้งแต่เขาเริ่มเข้าอนุบาล
ครับ
เขารู้ว่า recycle คืออะไร เขารู้ว่าการแกะกล่องนมมาเพื่อที่จะเอาไป recycle พวกนี้คือมัน embedded อยู่กับเขาติดตัวเขามาตั้งแต่เกิดแล้ว
ฮะ
แล้ว Gen Z ที่ได้รับเรื่องพวกนี้มา
เออ
ตั้งแต่ตอนที่เขายังเด็กๆเนี่ย เมื่อไหร่ที่เขามีอำนาจการซื้อ เมื่อไหร่ที่เขามีตังค์เข้ามาอยู่ในระบบ ecosystem ของเศรษฐกิจแล้วเนี่ย มันจะทำให้ระบบเศรษฐกิจเปลี่ยน
อื
จากเศรษฐกิจที่เป็นเศรษฐกิจแบบเดิม
ม
เศรษฐกิจที่พึ่งพา fossil fuel กลายเป็นเศรษฐกิจสีเขียว
ครับ
เพราะว่า demand เรื่องนี้แหละครับ ถ้าเผื่อผมมีช่วงไหนที่ผมมีเงินเนี่ย ผมพร้อมเต็มที่ที่จะซื้อของที่เป็น recycled material ผมเต็มที่ในการที่จะซื้อของที่เป็นออร์แกนิก
อืม
ดังนั้นเนี่ย demand พวกนี้ครับมันเกิดจากลูกค้า แล้วถึงแม้ไม่มีกฎหมาย ถึงแม้ว่าไม่มีใครมาเคี่ยนให้เราทำถ้าเผื่อเราขายของให้กับกลุ่มพวกนี้ไม่ได้เนี่ยธุรกิจเราจะอยู่ไม่ได้เองครับการ consider การพิจารณาเพื่อที่จะปรับเปลี่ยนเทคโนโลยีของเราเองเนี่ยให้มันเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้น มันไม่ใช่เพื่อโลกอย่างเดียว แต่เพื่อความเป็นอยู่ขององค์กรความรอดขององค์กรนั้นด้วย